โอเคครับ สวัสดีครับ bon rc นะครับ วันนี้มา test ร่ม ด้วยความบังเอิญครับสามผืน แต่มันคนละรุ่นนะครับ ก็จะเห็นวันนี้ก็จะเห็นร่มทั้งหมดที่ผมทำนะครับ ผมจะแนะนำไปทีละรุ่น สามสามรุ่นสามขนาดนะครับ เริ่มจากตัวเล็กสุดนะครับ ตัวเล็กสุดนี่จะเป็น เขาเรียกว่ารุ่นโควิดนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งตารางเมตรนะครับ พื้นที่ปีกนี่หนึ่งจุดหนึ่งตารางเมตรนะครับ ความยาวนะครับ จากซ้ายไปขวาคือสองเมตรห้าสิบ นะครับ สองเมตรห้าสิบ อันนี้คือคือคลิปนี้เดี๋ยวมีมีลูกค้าถามมาก็ดูคลิปนี้ไปเลยนะครับ ว่าผมทำกี่รุ่น อ่ากี่ราคานะครับ ตัวนี้ ตัวเล็กสุดนะครับ บินปาดเปรียวนะครับ สองเมตรห้าสิบ หนึ่งจุดหนึ่งตารางเมตรนะครับ ยาวสองเมตรห้าสิบ นะครับ ก็ตัวนี้เฉพาะร่มนะครับสองพันเก้านะครับ เอาตัวที่สองตัวนี้ นะครับ ตัวนี้รุ่นรุ่นนี้ขายดีมากครับเขารุ่นที่ออกแบบตัดเย็บได้สวยงามนะครับ ครับเป็นรุ่นเป็นไฮบริดทั้งหมดนะครับ เป็นร่มไฮบริดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น Water X นะครับ มันจะมีตัว X อยู่กลางอยู่ข้างหลังมันนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนบินค่อยดู นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นรุ่น Water X อ่าพื้นที่ปีก หนึ่งจุดแปด ตารางเมตรนะครับ แล้วก็ wingspan เนี่ยก็คือความยาวจากซ้ายไปขวาเนี่ย สามเมตรสี่สิบเซนนะครับ สามเมตรสี่สิบ ก็บินบินสวยงามมากครับรุ่นนี้ สู้ลมสู้ลมดีทุกรุ่นนะครับ นะ ตัวนี้เตรียมจะส่งไป
ราคาเท่าไหร่ครับ
เออลืมราคาตัวนี้ สี่พันหกร้อย นะครับ
สี่พันหก
นะครับอ่าให้ให้อันนี้คืออาคลิปส่งให้ลูกค้าไปเลย อ่า มีคนถาม อ่าตัวใหญ่สุดที่ผมทำแค่แค่ จริงๆออกแบบไว้สี่เมตรนะครับแต่ ทำไปทำมาเหลืออยู่สามเมตรเจ็ดสิบ มันหายไปจาก การเย็บ นะครับ การเย็บ นะครับ ตัวนี้ สองจุดแปด ตารางเมตร นะครับ ออกอ้วนๆหน่อย สองจุดแปด ตารางเมตร ความยาวครับ วัดถ้าวัดดีๆก็ประมาณสามเมตรเจ็ดสิบเซนเกือบสี่เมตรนะครับ นะครับ อันนี้ใช้สามารถใช้กับ เครื่องยนต์ได้นะครับ เครื่องเครื่องตัดหญ้า น้ำหนักที่เหมาะสมก็คือ ห้าถึงหกกิโล เคยบินที่ประมาณเก้ากิโลครับ แบบหลังแอนเลย <laughs> เร่งคันเร่ง จะลงอย่างเดียว นะครับตัวนี้เอาไว้เล่นครับ น้ำหนักต้องมีนะครับ ต้องมาต้องมีน้ำหนักให้มันเพราะมันปีกใหญ่นะครับ
ราคาครับ
เป็นไฮบริดเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ หกพันห้า
เฉพาะร่ม
อ่าเฉพาะร่มนะครับใช้เครื่องยนต์ได้นะครับใครที่มีความรู้เรื่องเครื่องยนต์ เอาเครื่องตัดหญ้านะครับอ่าแนะนำสามสิบซีซีขึ้นไปนะครับเฮ้ยไม่ใช่ สี่หนึ่งหนึ่ง
ซีหนึ่งก็สี่สิบเก้าครับ
สี่สิบเอ่อสี่สิบซีซีขึ้นไปนะครับ
สี่เก้าซีซี อ่าโอเค
หรือใครอ่ายี่สิบหกซีซีก็ได้ก็ทำให้มันเบาลงหน่อยเขาทำสักห้ากิโลมันจะบินดีครับบินแน่นนะครับ โอเคครับ ที่ผมทำก็จะมีเนี่ยครับสามรุ่นนะครับตามที่รีวิวนะครับตอนนี้ อ๋อมันจะมีตัวเล็กตัวหนึ่งครับเป็นวันสกินตัวนั้น อ่าไม่ค่อยไม่ค่อยนำเสนอนะครับตัวนั้นเป็น ถ้าจะนำเสนอราคาประหยัดก็เอาเล่นตัวนั้นก็ได้ครับ ตัวนั้นครบชุดก็จะอยู่ที่หกพันห้าไม่รวมวิทยุไม่รวมแบบ โอเค เอาตัดตัดมันสิยาว